ด่วน เหนือ อีสานเตรียมพร้อม ใต้รับมือฝนตกหนักถึงหนักมากอีก 3 วัน พายุเล็กเคลื่อนตัวผ่าน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายน 2567 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของฝนที่เกิดขึ้นในบริเวณประเทศไทยของเรา และติดตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ยังคงออกแจ้งเตือนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลายพื้นที่เริ่มเกิดเหตุอุทกภัยกันบ้างแล้ว และฝนไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกเลย ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนให้เตรียมตัวรับมือกับอากาศหนาวเย็น และจะมีลมหนาวพัดแรง พื้นที่ใดมีโอกาสได้สัมผัสกับอากาศหนาวถึงหนาวจัด แนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง 10 วันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร มวลอากาศเย็นจะปกคลุมยาวนานต่อเนื่องกี่วัน ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกแบบไม่หยุดเลยนะคะ โดยมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา เป็นเหตุทำให้บริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาคใต้หลายจังหวัดหลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังกันบ้างแล้ว ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ออกมาแจ้งว่ามีพ่อแม่พี่น้องได้รับผลกระทบ 11,557 ครัวเรือน และมีการแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาให้เฝ้าระวังและเตรียมตัวรับมือ กับฝนตกหนักถึงหนักมากที่ยังคงกระจายตัวเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนมากในบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนอกจากจะเป็นฝนที่ตกหนักถึงหนักมากแล้ว บางพื้นที่มีลักษณะของฝนที่ตกแช่ยาวนาน นั่นจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและน้ำล้นตลิ่ง เน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องติดตามสถานการณ์และเตรียมตัวรับมือเอาไว้ด้วย นอกจากนี้อิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังแรงขึ้นยังส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วย โดยอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 หลังจากนั้นเมื่อกลับมาดูโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ในวันนี้ จะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นที่ยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ส่งผลทำให้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนบริเวณภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกได้รับกับอากาศเย็นในช่วงเช้า โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลมหนาวพัดแรงตลอดทั้งวัน หลายพื้นที่มีอุณหภูมิลดลง 6 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิจะลดลง 1-4 องศาเซลเซียส มีลมหนาวพัดปกคลุมด้วยระดับปานกลางตลอดทั้งวันเช่นกัน ถึงแม้จะมีแสงแดดจ้า ก็ช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้าง สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-31 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วน โดยอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสในช่วงนี้หากอยากสัมผัสกับอากาศหนาวต้องเดินทางไปท่องเที่ยวบริเวณยอดดอยและยอดภูรวมถึงบริเวณพื้นราบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะบริเวณยอดดอยในพื้นที่ภาคเหนือจะได้สัมผัสกับอากาศหนาวจัดกันได้เลยส่วนบริเวณพื้นราบในภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงบ้างแต่ยังคงได้สัมผัสกับอากาศเย็นในช่วงเช้าเท่านั้นนะคะในช่วงกลางวันแม้มีแสงแดดที่จัดแต่เนื่องจากมีลมหนาวพัดแรงก็ช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้างสำหรับภาคใต้หลายพื้นที่ยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยต้องติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากโดยมีลักษณะของฝนที่ตกชุกหนาแน่นอย่างต่อเนื่องบางพื้นที่มีฝนตกแช่ยาวนานหลายชั่วโมงส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามสถานการณ์สภาพอากาศเตรียมตัวรับมือและป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นเอาไว้ล่วงหน้าสำหรับคลื่นลมในวันนี้บริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงโดยอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ หลังจากนั้นเมื่อเราดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดสำหรับบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าในช่วงกลางวันแสงแดดจัดหลีกเลี่ยงการทำงานกลางแจ้งนะคะแต่อย่างไรก็ดียังคงมีลมหนาวพัดปกคลุมด้วยกำลังค่อนข้างแรงก็ช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้างในช่วงกลางวันสำหรับทุกภาคนะคะ ในขณะที่บริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างยังคงได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงส่งผลทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 1-3 ธันวาคมอิทธิพลของลมมรสุมจะอ่อนกำลังลงบ้างแต่ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในหลายพื้นที่สำหรับบริเวณภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างนะคะสืบเนื่องจากสาเหตุปัจจัยหลักนั่นคืออิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะอ่อนกำลังลงเป็นเหตุทำให้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงตามไปด้วยนั่นจึงส่งผลทำให้ภาคใต้เริ่มมีฝนลดน้อยลงนั่นเอง มวลอากาศเย็นชุดใหม่ที่จะแผ่อิทธิพลเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอีกรอบหนึ่งคาดว่าจะแผ่เข้าปกคลุมในช่วงวันที่ 6-7 ธันวาคมที่จะถึงนี้โดยมวลอากาศเย็นชุดใหม่จะแผ่ลงมาปกคลุมด้วยกำลังปานกลางคาดว่าจะส่งผลทำให้ในช่วงดังกล่าวอุณหภูมิจะลดลง 1-4 องศาเซลเซียสในขณะเดียวกันบริเวณภาคใต้ก็จะกลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้นอีกครั้งโดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่งตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคมเป็นต้นไปทั้งยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มอาจเคลื่อนตัวมาทางบริเวณประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างดังเช่นณขณะนี้จึงถือเป็นสาเหตุปัจจัยหลักสำคัญที่จะทำให้ช่วงดังกล่าวบริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องระยะนี้ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนแบบวันต่อวันซึ่งแอดมินและทีมงานจะกลับมาอัปเดตถึงเส้นทางของฝนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้เตรียมตัวรับมือในคลิปถัดไปนะคะเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพเฝ้าระวังอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้จะเป็นประโยชน์เพื่อให้ทุกท่านนำไปปรับใช้ให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์และลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันโดยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ